I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion.
ขั้นเทพเว็บซื้อขาย ID เกม เติมเกมออนไลน์ รวมทุกอย่างไว้ที่นี่ ไม่ว่าจะเป็นบัตรเติมเกมออนไลน์ item code ID เกมออนไลน์ และบริการเติมเกม มีส่วนลดที่ถูกที่สุด สะดวกคุ้มค่า ราคาย่อมเยา ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่ aoi กันนะครับทุกคนหรือว่าน้องอ้อยที่หลายๆคนรู้จักนั่นเองนะครับสำหรับฮีโร่ตัวนี้คือมีคนขอเข้ามาเยอะมากๆเลยนะครับขอเข้ามาเรื่อยๆเลยนะแต่ว่าผมก็ยังไม่มีโอกาสได้ทำสักทีนะครับเพราะว่าอะไรน่ะเหรอเพราะว่า ผมเล่นไม่เป็นนะครับผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับที่คลิปมันช้านะครับผมเพราะว่าผมเนี่ยมีเวลาเล่นเกมค่อนข้างจำกัดนะครับมีเวลาเล่นเกมน้อยนะครับเราต้องเอาเวลาไปทำคลิปด้วยนะครับผมก็เลยแบบไปเน้นเล่นตัวที่ผมเล่นเป็นอยู่แล้วนะครับแล้วตัวนั้นเนี่ยมันเพิ่งได้ buff มาหรือว่าเพิ่งได้ nerf มานะครับแล้วก็มันเป็นตัวที่อยู่ใน meta ด้วยนะครับถ้าเกิดผมเอาเวลามาฝึกเล่นออยเนี่ยมันก็จะไม่มีคลิปมาให้ทุกคนดูบ่อยๆนะครับผมก็เลยแบบตัดสินใจแบบไปเล่นตัวพวกนั้นก่อนนะครับเล่นตัวที่เล่นเป็นก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาเล่นออยนะครับแต่พอได้มาเล่นจริงๆเนี่ยคือผมเล่นไปประมาณ 5-6 เกมเนี่ยคือมันก็ไม่ได้ยากอย่างที่ผมคิดนะครับผมแต่มันก็ยากอยู่นะครับสำหรับที่เราจะต้องใช้ skill 2ให้มันแบบแม่นๆโหดแม่นๆอ่ะอันนี้คือยากเลยนะครับผมแต่มันต้องเล่นบ่อยๆนะเราถึงจะรู้แบบองศารู้อะไรเงี้ย คือถ้าคนที่ฝึกอยู่เนี่ยก็พยายามเล่นนะครับสู้ๆนะครับผมตัวมันเนี่ยก็ถ้าเล่นไปแล้วเนี่ยมันโคตรโหดมันเป็นหนึ่งตัวที่โกงมากๆเลยนะครับผมในตอนนี้นะครับ โอเคและนี่ก็จะเป็นเซตไอเทม rune พลังแฝงที่ผมใช้ในเกมนี้นะครับถ้าชอบกันเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเวลาที่ผมลงคลิปอะไรใหม่ๆทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมเนาะถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผม โอเคครับยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ในตัวเกมกันนะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำไปทางการเล่น aoi ฟาร์มป่านะครับผมหรือว่าออยนั่นเองนะครับออยเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวที่โหดมากๆเลยนะครับเป็นป่าต้นเกมที่ค่อนข้างโหดสุดๆเลยนะครับผมในช่วงนี้นะครับผมส่วนมากเนี่ยก็จะแบนเลยนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยชอบเจอนะครับผมเวลาเจอขึ้นมาเนี่ยคือ mage carry เนี่ยเล่นยากนะครับผมแล้วก็ป่าเนี่ยอาจจะโดนเวทโดนอะไรได้ด้วยนะครับผมมันค่อนข้างเสี่ยงนะครับถ้าจะ อยู่ในมือของคนที่มันเล่นเป็นเล่นช่ำนะครับผมอันนี้คือรับมือยากนะครับเพราะว่าตัวมันค่อนข้างพิ้วด้วยนะครับจับก็ยากนะครับผมแล้วตัวมันเนี่ยมันเก่งแบบตั้งแต่แบบยังไม่เวล4อ่ะคือถ้าเกิดเพื่อนเข้ามาเล่นในป่าให้เนี่ยคือมันสามารถมาเวทได้ตั้งแต่แบบเวล2ได้เลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะมาพูดถึง skill กันก่อนดีกว่านะครับผมสำหรับ skill นะครับผม passive นะครับจะมี stack ขึ้นนะครับมันก็จะตีเร็วตีแรงนะครับผมแล้วตีครั้งที่4เนี่ยก็จะติดคิเลย 100% นะครับผมแล้วก็ได้เลือดด้วยนะครับ skill หนึ่งเนี่ยจะทำการข่วนไปข้างหน้านะครับผมแล้วก็ได้เลือดคืนมาด้วยนะครับผมโอเคช็อตนี้เราน่าจะบวกก่อนนะครับ โอ้ยชนไม่โดนไม่เป็นไรครับผมไล่หวดไปชนอีกหนึ่งทีชนอีกหนึ่งทีแล้วก็ข่วนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮายาเตะไล่มาทุกคนเพื่อนเราเอาว่ะเฮ้ยช็อตนี้เล่นได้นะ เฮ้ยผม skill ไม่ถึงว่ะเฮ้ยตูเรนว่ะทุกคน จุกป่า จุกป่าเข้าไปข่วนไปข่วนดูเลือดเข้าไปดิเรียบร้อยครับผมอุ้ยเกือบแตกเหมือนกันแล้วเนี่ยคือ จังหวะวัดใจอยู่นะเพราะว่าผมมีดูดเลือดไงผมมี skill หนึ่งในการดูดเลือดแล้วก็มี passive ดูดเลือดด้วยนะครับในการที่ตีครั้งที่4นะครับผมมันก็เลยแบบเสี่ยงสู้ไหวนะครับถ้าเกิดเรา เมื่อกี้เนี่ยถ้าวิ่งหนีผมอาจจะตายนะครับผมเพราะว่ามันจะโดนช็อตนะครับโอเคเราก็เลยแบบยืนในป่าแล้วก็แอบสู้นะครับผมมันก็เป็นแบบเทคนิคนึงนะครับ แบบรอซื้ออะไรประมาณเนี้ย <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะมาอธิบายในส่วนของ skill 2ต่อนะครับ skill 2เนี่ยจะทำการโหนสลิงเข้าไปนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดชนศัตรูเนี่ยจะทำความเสียหายตาม HP สูงสุดของศัตรูนะครับพวกแท้งเนี่ยจะโดนแรงนะครับผมพวกตัวเลือดเยอะๆจะโดนแรงนะครับแล้วก็ทำการ slow ด้วยนะครับผมโอเคช็อตนี้เรามา gank ก่อนนะครับ ไม่ได้ว่ะทุกคน โอเค ในส่วนของ ulti นะครับผมจะทำการข่วนแล้วก็ไม่โดน damage ด้วยนะครับผมยิ่งศัตรูเลือดน้อยก็จะยิ่งแรงนะครับผมประมาณนี้เนาะสำหรับ ulti นะครับมันเอาไว้ปิด damage นะครับผม ให้ผม lag อะไร เราเนี่ยเดี๋ยวผมจะฆ่าไฮยาเตะได้นะครับเพราะว่าเลือดเขาน้อยนะครับผมในช็อตนี้ไปเลย โบ๊ะ โป๊ะเรียบร้อยครับผมแตกครับผมไฮยาเตะ โอเค เราน่าจะต้องแบบกลับไปฟาร์มก่อนนะครับคีล่าเข้ามานะครับผมแล้วก็แบบรอช่วยเพื่อนนะ เฮ้ยเหมือนเพื่อนเล่นได้ว่ะทุกคนโอ้โหผมน่าจะอยู่ใกล้ๆหน่อยวะเพราะว่าผมเลือดน้อยนะทุกคนเมื่อกี้นี้ผมก็เลยแบบออกไกลนะ ไม่ถึงว่ะทุกคนเนี่ยความยากของ aoi คือการใช้ skill 2นะครับอันนี้คือผมยังไม่ช่ำเลยนะครับ skill 2นะแบบยังไม่ค่อยรู้ระยะบางระยะเนี่ยผมก็โหนไม่โดนนะครับผมเนี่ยมันยากตรงนี้แหละทุกคนแล้ว combo ของ aoi นะครับผมถ้าเกิดจะฆ่าได้เนี่ยคือยังไงก็ต้องใช้ skill 2โดนนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ศัตรูเดิน slow มันจะโดนเราตบแบบเยอะนะครับแล้วแบบ คือมันทำความเสียหายเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดด้วยไงถ้าเกิดมันชนโดนอ่ะมันก็เลยค่อนข้างที่จะแรงนะครับผม คือถ้าเกิดเรา skill 2ไม่โดนเนี่ยโอกาสฆ่าได้ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับถ้าเกิดเรา skill 2โดนเราตบๆเรากด1แล้วกด ulti เนี่ยศัตรูก็แทบจะตายแล้วนะครับผมพวก mage พวก carry นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเงื่อนไขของ aoi ก็คือการใช้ skill 2ให้แบบช่ำๆแม่นๆนะครับคือมันต้องไปฝึกกันเอาเองนะครับผมสำหรับการใช้ skill 2เนี่ยผมก็แนะนำอะไรไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่า โอ้ my god เพราะว่าผมเนี่ยยังสลิงไม่โดนเลยนะครับผมเมื่อกี้นี้ถ้าเกิดเป็น aoi คนอื่นน่าจะโดนแล้วนะครับผมองศามันไม่ได้นะเมื่อกี้เนี่ยผมคิดว่ามันจะชนโดนนะ ผมก็เลยไม่กด skill 1ข่วนนะครับผมถ้าเกิดเมื่อกี้เนี่ยผมกด skill 1ข่วนก็กระโดดเข้าไปหาเขาเลยได้อย่างนี้ชนโดนนะครับผมมาดิ มาดิตีเข้าไป เรียบร้อยครับผมโอ้ไม่ต้อง ulti เลยทุกคนเก็บงานได้ Skill 2เนี่ยต่อให้แบบไม่ต้องข่วนกำแพงมันก็มี damage นะครับผมแต่ว่ามันไม่แรงนะครับ damage แบบนิดหน่อยแหละแบบหลักร้อยอ่ะ100 200อะไรประมาณเนี้ยมันไม่แรงเลยนะแต่แบบกดเอาชาร์จได้นะครับโอเคสำหรับ passive นะครับผมทุกครั้งที่เราใช้ skill นะครับเราก็จะได้ชาร์จ passive มานะครับผมก็เดินเดินอยู่ก็พยายามแบบ ข่วนลมไปอ่ะทุกคนอะไรประมาณเนี้ย โอเค เราจะ tag กลางนะครับผม ผมจะ tag กลางแล้วผมก็ใช้ skill 1ข่วนเข้าไปหมดกองครับผม แล้วก็ skill 1เนี่ยถ้าเกิดเราโหน skill 2แล้วเราใช้ skill 1กระโดดทุ่มเนี่ยเราจะได้เกราะเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับผม ก็แบบได้เกราะเพิ่มขึ้นมาแบบนี้หน่อยนะครับก็สามารถแบบรับเฮ้ยผมไม่มีผนิตแล้วว่ะโอ้โหจบจัดเลย โคตรพลาดผมไม่คิดว่าตูเลนมันจะเอาขนาดนี้ว่ะทุกคน โอเคเราก็รอ gank ล่างนะครับผมเราเล่น aoi เราพยายาม gank บ่อยๆนะครับเพราะว่าเงินที่ได้มาเนี่ยมันมาจากการ gank นะครับเพราะว่าตัวมันไม่ค่อยได้ฟาร์มเร็วสักเท่าไหร่นะครับผมมันก็ค่อนข้างฟาร์มช้านะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ gank เยอะๆนะครับผมช็อตนี้น่าจะโหนโดนเนี่ยถ้าโหนโดนก็เรียบร้อยถ้าโหนโดนเนี่ยก็อย่างนี้เลยครับเอาอีกดิ จะไปไหนล่ะเพื่อน เฮ้ยเขา skill 2ว่ะ โอ้โหผม ulti ผิดทาง โลกไปหน่อยทุกคนถ้าเกิด ulti ทางซ้ายน่าจะรอดนะครับผมโอ้โหช็อตนี้พลาดจัดเลยว่ะโยนด้วย โอเคเรามาฟาร์ม blue กันก่อนนะครับผมเอ้ยแวนอยู่ข้างบนเนี้ยผมเอาได้นะ โหนไป โอ้โหโหนไม่โดน โอ้โหอย่างจบเอ้ยใช่ทางนี้ได้เนี่ย ไปเข้าไปดิอยู่ในนี้ใช่ไหมไปเข้าไปอีกหนึ่งดอก แล้วก็ ulti ครับผมเรียบร้อยถ้าเกิด skill 2โดนเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องยากในการฆ่านะ เอาเปล่า โอเคเขาไม่เอานะครับผม ถ้าเกิด skill 2ไม่โดนเนี่ยก็คือแบบมันก็จะแบบฆ่าไม่ได้นะครับผม ก็คือนั่นแหละทุกคนพยายามฝึก skill 2นะครับแบบถ้าเกิดเล่นเยอะๆเล่นสัก20 30 เกม50 เกม100 เกมไปเลยนะครับผมคือยังไงก็ช่ำแน่นอนครับเล่นขนาดนั้นนะ แต่แบบผมเพิ่งเล่นได้ประมาณ 5-6 เกมนะผมมันก็เลยแบบออกมาตลกๆหน่อยนะครับผม <laughs> โอเคแต่ก็แบบก็สามารถมา แนะนำทุกคนได้นะครับว่ามันควรจะเล่นไปประมาณไหนนะครับผม combo ก็ง่ายๆเลยครับผมก็คือใช้ skill 2เข้าไปเนาะ skill 2ให้โดนอย่างที่ผมบอกนะครับแล้วก็1ไปนะครับผมแล้วก็ตบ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 พอเลือดเขาเลือดเหลือประมาณสัก 30% อะไรเงี้ยก็ใช้ ulti ก็คือน่าจะตายแล้วนะครับผม อุ้ยกระโดดข่วนเมื่อกี้นี้ก็แรงอยู่นะ skill 1แรงอยู่นะทุกคนแบบ 1,500 เลยเหรอ โอเค โอเคเพื่อนเรากลางโล่นะครับผม ได้ปะไม่ได้ว่ะทุกคนโหนไม่โดนว่ะ โหนเป็นอะไรเลยโหนเป็นทาซานเลยเอ้าอ๋อ skill นี้เขามันไม่กระโดดข้ามเนี่ยทุกคนผมนึกว่าข้ามนะผมก็เลยแบบลองข่วนดูนะครับผม <laughs> ก็ไปข้ามนะอันนี้ผมลองให้แล้ว โอเค ตีไปทุกคนแล้วเราเดี๋ยวเราต้องรีบไปช่วยเพื่อนนะเห็นว่าตัวมันไม่ได้ฟาร์มเร็วนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยการ gank เนี่ยเป็นหลักนะครับผมเนี่ยเดินเดินอยู่ก็พยายามแบบข่วนลมไปนะครับผมเพื่อเก็บ stack นะครับ เก็บแบบให้มันครบ4นะครับผมแล้วเราเข้าไปตบๆเนี่ยถ้าเกิด stack 4เนี่ยคือเข้าไปคือตายทุกตัวนะครับผม ไฮยาเตะมันจะแบบฟรีๆอยู่ข้างล่างนะครับเราก็เดินไปเลย เกี่ยวกำแพงนะครับผมปั๊บไม่ ไม่ถึง ulti ไปครับผมไม่ถึงอีก skill 2อีกทีหนึ่งโอเค โอ้โหต้องใช้เยอะจะจัดเมื่อกี้นี้อุ้ย skill นี้ไม่ข้ามกำแพงทุกคนเฮ้ยคีร่าใจเย็นเพื่อนมาดิสู้นะสู้นะเอ้ยได้อีกนะตัวเนี้ยได้อีกนะ ได้อีกนะโอ้โหโหนไม่ดีว่ะทุกคนถ้าเกิดเป็นโหนขื่อนั้นผมว่าน่าจะได้แล้วผมมาโหนเลยขื่อนี้วะ <laughs> ก็ได้แหละทุกคนคือใช้ skill 2แบบให้มันช่ำๆนะก็คือแบบเล่นเก่งเลยออยอะ และ skill 2ของออยเนี่ยคือมันสามารถโหนได้2ครั้งนะครับนั่นคือเราโหนครั้งแรกไปแล้วใช่ปะแล้วเราก็กดโหนอีกครั้งหนึ่งเลยได้นะครับผมอันนี้คือมันก็จะเป็นเทคนิคเซียนอีกขั้นหนึ่งนะครับที่ผมยังทำไม่เป็นนะครับแต่ว่าผมเห็นเขาทำมานะครับมันค่อนข้างเท่เลยนะครับผมมันพิ้วดีอะ เหมือนเพื่อนจะ fight กันอยู่นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไป ช่วยเพื่อนนะ ชนให้โดนนะครับผมองศานี้น่าจะโดนนะครับโอเคสวยชนโดนก็แตกนะครับผม แวนไปต่อครับผมสวยครับ โอเคเดี๋ยวเราเอาบูก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวโซนเอา dark นะครับเพราะว่าเขาตาย2ตัวแล้วนะ เดี๋ยวเราต้องรีบจบเกมนะครับผมเพราะว่าเอาอีมันเล่น late game ไม่ค่อยเก่งนะครับตัวมันต้องเล่น snowball ต้นเกมให้มันจบๆนะครับผมเพราะว่าช่วง late game มันเนี่ยคือตัวมันจะเล่นยากขึ้นนะครับมันจะล้วงใครไม่ค่อยตายนะครับเพราะว่าเขาก็จะเริ่มอึดกันแล้วเริ่มเวลเยอะเริ่มมีของการตายนู่นนี่นั่นนะครับผมมันก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ออยเล่น late game ยากนะครับ ลิกเตอร์ โอเค ลิกเตอร์โซนอยู่นะครับผมถ้าเกิดมีคนมาลิกเตอร์ช้อนนี่ผมเอาเลยนะ ตี dark ได้นะครับผมช็อตนี้ เอา dark ก่อนดีกว่านะครับแล้วค่อยไปทำอย่างอื่นนะ เพราะว่าเราต้องการันตีแบบป้อมหน่อยนะครับผมเอา dark มาเพื่อจะแบบเร่งแบบเร่งแบบเร่งจบเกมนะครับ จริงๆผมอยากปล่อยมังกรล่างนะแล้วก็แบบให้เพื่อนดันบนไปสักคนนึงอะไรเงี้ย แล้วเราก็แบบเล่นบนกับกลางอะไรเงี้ยนะ แต่ต้องดูเพื่อนก่อนนะครับว่าเพื่อนจะทำยังไงนะ แต่ผมคิดว่าอย่างเงี้ยคือน่าจะต้องเล่นกลางกับล่างแล้วปะโอเคเพื่อนบวกนะครับ เราตามงานนะครับผมเวเลสนี่น่าจะได้นะครับผมข่วนปั๊บเข้าไปเรียบร้อยครับผมล่วง ถ้าทรงเนี่ยนะคือเวเลสตายแล้วเนี่ยเราต้องรีบบังคับเขาเล่นนะครับผม เฮ้ยแวนเข้ามาอย่างนี้คือโดนนะโอเคตันแล้วด้วย ตันแล้วด้วยตันแล้วด้วยเหรอตันแล้วด้วยเหรอเรียบร้อยนะครับผมพวก mage พวก carry นี่คือเป็นขนมเรานะครับตอนนี้คือเขาตาย2คนแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราเร่งมังกรเลยนะครับเดี๋ยวเราปล่อยมังกรล่างเร็วเลยนะครับเพื่อดันกลางกับล่างนะครับผม โอเคเพราะว่าคนเขาไม่ครบนะครับเราไม่ต้องปล่อยมังกรแบบไกลนะครับผม แต่ถ้าเกิดแบบคนเขาครบเนี่ยผมจะชอบทำ3ทางนะครับปล่อยมังกรไว้ทางนึงแล้วก็ทำ2ทางที่มังกรไม่ได้ปล่อยนะครับถ้าเกิดมีคนไปกันมังกรอะไรเงี้ยเราก็โถมเข้าเลยนะครับผมเขาจะชนโดนอย่างนี้ก็เรียบร้อยนะครับผม ได้ปะอันติโอเคไวโอเอาไปนะครับผมไม่งั้นผมก็น่าจะได้นะ <laughs> ไม่เป็นไรแต่ค่าก็ดีแล้วนะครับ เฮ้ยมันไม่มีติผมเข้ามาทำไมวะเนี่ยอุ้ยเกือบแห้ง โหอย่างโลเลยว่ะเลือดโอเคเดี๋ยวเรามาหาเลือดก่อนนะครับ แรงเกินไปนะอะไรแรงวะโดนใครตายวะเนี่ย <laughs> เพื่อนเราแคมป์นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะเก็บเลส เราจะข่วน skill หนึ่งรอช็อตนี้เข้าไปชน มาโชว์ห่อชนไม่โดน ปาก ปากโอ้โหไม่น่ารีบมันตีเลยว่ะน่าจะตีอีกทีนึงโหเสียดายคีร่ามาก เฮ้ยแต่เพื่อนเราต้องไม่ตายเพื่อนเราต้องไม่ตายสวยครับ เอาป้อมนะ เอาป้อมนะ โอเคเฮ้ยถอยก่อน ถ้าโดนคีร่านี่อาจจะตายนะครับผมเลือดแค่นี้นะ โอเคถือว่าเราได้มา3ทางนะสำหรับการอรอบเดียวนะครับผม โอเคถือว่าคุ้มเฮ้ยเดี๋ยวผมรีบเคลียร์แล้วดักคีร่าดีกว่าทุกคน ถ้าเขาเดินเข้ามานี่เรียบร้อยครับผมแห้ง เอ้ามัน skill 2ไม่ถึงโอเคถึงละ ว่า skill 2มันก็ไม่ได้แบบ ไกลมากเนาะ <laughs> โอเคก็พยายามใช้ดีๆแล้วกันทุกคนอย่าให้เป็นแบบผมนะครับฝึกเยอะๆนะครับ <laughs> อย่างคือผมเนี่ยเล่นไม่ช่ำนะครับคนที่เล่นช่ำๆมาดูเนี่ยมันอาจจะขัดตานะครับผมแต่ว่าผมยังไม่ช่ำนะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราเก็บมังกรก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว dark จะขึ้นแล้วนะครับผม แต่ไม่รู้ว่าเพื่อนเราจะเอาหรือเปล่าแต่เหมือนเพื่อนเราแบบจ้องจะจบแล้วนะไม่สนใจ dark แล้วปะ เดี๋ยวเราเก็บแดงก่อนแล้วกันทุกคนเพื่อแบบไล่ข่วนได้ง่ายขึ้นนะ โอเค เอา dark ไหมเพื่อน โอ้เหมือนเพื่อนจะไม่มานะครับ ไม่มาก็ไม่เอาครับผมลุยเลยเพื่อนลุยเราลุย เฮ้ยคีร่าเขาเพื่อนเราวะ ไม่มีอะไรให้ดึงเลย แวนฟิกออกไป กระโดดเข้าไป โป๊ะ ulti ปัง หูยเกือบตาย บ่อน้ำยังยิงผมมาถึงอีกเหรอโอ้โห ผมอุตส่าห์ ulti หลบแล้วนะ ulti เมื่อกี้นี้คือมันหลบเร็วไปหน่อยทุกคนกระสุนมันลอยช้านะมันก็เลยแบบมาโขกผมเต็มๆเลยเกือบตายทุกคนถ้าเกิดตายนี่แบบคืออย่างแห้ง อ้อมไปทุกคนมันเหลือคีร่าแค่คนเดียวเราน่าจะจบได้แหละทุกคนผมไปหาเรื่องมาละ เดี๋ยวเกี่ยวจากป้อมไปนะครับผมเกี่ยวจากป้อมใหญ่นะครับ ไป ปากปากเรียบร้อยครับผมแตกครับโอเคสำหรับแนวทางการเล่น ไม่ใช่สิสำหรับแนวทางการเล่น aoi นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครสงสัยแล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ส่วนจะเป็นคลิปแนวทางฮีโร่ตัวอะไรต่อไปนั้นก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม